เอาละฮะในคลิปนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านเฉลิมฉลองนะครับหมู่บ้านกังหันลมนั่นเองนะฮะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีที่ให้เก็บนะฮะ ดาบอยู่นะครับนั่นก็คือดาบนี้นั่นเอง นี่เท่ไหมครับ สุดเท่เลยนะฮะ ฟืบ แล้วก็ชุดที่ใส่นี่นะครับก็เท่สุดๆเช่นกันนะครับนี่นะ หมวกคลุมกรมท่านะครับ เข้ม เป็นยังไงมาดูซิ นะ ผ้าคลุมไหล่มีหมวกคลุมกรมท่าเครื่องแต่งกายของเชื้อพระราชวงศ์พลัดถิ่น เพิ่มสภาพจิตใจนะครับ โอ้โห แต่ถ้าเทียบกับ มีสีแดงนะ สีแดงก็เพิ่ม HP นะครับตัวนี้จะเพิ่ม FP นะครับ ได้รับเป็นของขวัญสู่การเดินทางตามภารกิจ สู่อีกฟากโพ้นอันห่างไกลทางเดิน การเดินทางไร้วันหวนกลับต้องไปอย่างช่วยไม่ได้เพราะเห็นการชี้นำเสียแล้วนะฮะ นี่สุดเท่นะฮะ น้ำหนักของเขานะครับเท่ากันนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบนะครับ สีแดงจะให้ต่อกันแทงนะฮะแล้วก็สายฟ้านะครับ ห่างกันแค่จุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าต่อการแทงนี่อันนี้จะให้ จุด9นะครับแต่ สีแดงนี่จะให้จุด 1.8 เลยนะครับ แล้วก็ต่อการตีนี่การตั้งรับ การตีนี่ได้ 2.1 นะฮะตัวนี้จะได้ 1.8 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อการแทงต่อการฟันนะ 1.4 ตัวนี้สีน้ำเงินได้ 1.8 นะครับ แต่ว่าเรื่องของภูมิคุ้มกันนี่สีน้ำเงินกลับให้มากกว่านะฮะสีน้ำเงินให้ 20 10 29 ส่วนสีแดงนี่ให้ 16 9 27 เท่านั้นเองนะครับ 20 กับ 16 นี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะสรุปว่าสีน้ำเงินเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับแล้วมาดูอันต่อไปนะฮะนี่จะเป็นเสื้อเดินทางชนชั้นสูงนะครับมันอยู่ที่เดียวกันเลยนะฮะเหมือนกับว่าแม่งตายอยู่ตรงนั้นเลย ด้วยน้ำหนัก 63 นะครับ 6.3 นะฮะมันอยู่ในกลุ่มของ เสื้อที่ ในเขตแบ่งของเขานะครับเขาเป็นเสื้อที่ เบาที่สุดนะครับ แล้วก็ให้ค่า กายภาพน้อยที่สุดนะฮะ แต่ว่า ค่าของ สายเวทเนี่ยจะเยอะกว่านะครับเรียกว่าพลังเวทนี้ เสื้อ 7.1 เนี่ยเสื้อเกราะหนังนี้ให้แค่ 9 แล้วก็ชนชั้นสูงนี้ให้ 13 เลยทีเดียวนะฮะ เรียกว่ามากกว่าเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสมาธิกับต้านมรณะนี่ให้ระดับ 80 เลยนะครับสุดยอดเป็นเสื้อที่ดีมากเลยนะฮะ น้ำหนักเบานะแล้วก็สวยงามแล้วก็ถุงมือชนชั้นสูงนะครับ อยู่ใน กลุ่มนี้นะฮะถุงมือผู้จอมทุบนะครับส่งสารลับชั้นสูงแล้วก็ถุงมือหนังนะครับ ด้วยน้ำหนักของเขาก็อยู่ที่ 2.1 ก็คือเบาที่สุดนะฮะ ต่อกายภาพแน่นอนน้อยที่สุดนะครับ แต่ต่อเวทมนต์นะฮะพลังเวทเพลิงอะไรนี้ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็กางเกงนี้ก็ แน่นอนนะฮะกายภาพน้อยที่สุดนะแต่ว่าด้านเวทนี้ให้สูงที่สุดเช่นกันนะครับ ระดับความมั่นคง ของผู้ส่งสารลับจะมากกว่านิดนึงนะก็คือ 6 ตัวนี้จะให้แค่ 4 เท่านั้นนะครับ แล้วก็จอมทุบนะฮะก็ 7 นะครับก็เรียกว่าเซกันไปฮะโดนตีหนึ่งทีหนึ่ง เอาละ แล้วคราวนี้นะครับอาวุธมาถึงอาวุธตัวนี้นะฮะ ดูซิว่า เขาสามารถใส่อะไรได้บ้างนะฮะอาวุธพลังเวทเดี๋ยวก่อนนะฟืบเป็นไงฮะ สวยเท่ สวยเท่ ใช้ได้นะครับ แล้วคราวนี้เรามาสายฟ้ามังกรวายก็ใส่ได้นะครับ นี่ เป็นไงฮะ ฟืบฟืบสายฟ้ามังกรวายนะครับ แล้วก็มาที่ ดาบล่องหนก็ใช้ได้อาวุธเยือกแข็งนะครับ นี่ดาบน้ำแข็งนะใส่ได้ ฟันท่านี่เลยซวบ ท่าหล่อๆนะซวบนี่ แล้วก็ใช้มนตรานะครับกับ สายแสงนะนี่หล่อเท่ โอ้โหชุดก็หล่อ ชุดก็หล่อดาบก็เท่ ดาบอัศวินนะ ยังใส่อะไรได้อีกลองหนก็ได้นะครับดูดิเฟง นายไม่รู้หรอกว่าเราใช้อะไร <laughs> ดาบดำนะฮะเราจะใส่สีดำลงไปฟึ่ง นี่ ใส่ได้นะครับ ดาบพิษ ฟึม หล่อ หมด <laughs> พลังหมด แล้วก็ดาบเพลิงนะฟรูม เป็นไงเล่าเพลิงเผาผลาญ เท่ เรียบร้อยฮะก็ใส่ได้เกือบหมดนะครับ ถ้าเป็นสายเวทก็ดาบเวทดาบเยือกแข็งนะครับ ดาบล่องหนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเทสนะฮะท่าฟันของเขานะครับ วาบนี่เป็นไงเรา วาบ วาบเรียกว่าไม่ต้องตั้งรับเลยกันเลยน้อง เราก็เปลี่ยนเป็นพลังเวทบ้าง หล่อๆเท่ๆนะฮะอือหือ โฟ วาบ ว่าไงฟาบฟาบ เจ้าพวกนี้ฟาบ ฟาบโอ้โหเร็วนะออกท่าเร็วฟาบฟาบ ฟาบฟาบนะ ฟาบโอ้ยออกท่าเร็วนะครับเป็นอาวุธที่ใช้ได้ดีนะครับ นี่ ฟึบนี่ เรียบร้อยฮะ สำหรับการรีวิวอาวุธอันนี้นะครับ <laughs> มาเก็บกันได้นะฮะที่หมู่บ้านกังหันลมนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะ หรือว่าตรงนี้ สักที่หนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นธุลีหนูนะฮะน่าจะเป็นตรงนี้นะครับหรือไม่ก็ตรงนี้นะฮะที่ผมเก็บมา ก็ขอบคุณมากนะครับ